ดีครับ
ครับ
สวัสดีครับลูกบาสครับค่ะลูกไม้
มีคำถามครับคุณ
ค่ะลูก
จะแก้ปัญหาสำหรับคนที่มีจิตฟุ้งซ่านคิดมากวิตกกังวลอย่างเงี้ยยังไงดีครับ
โอ้ตอนนี้คนเป็นโรคนี้กันเยอะนะคะเพราะว่าเนื่องด้วยหลายๆเหตุการณ์ในชีวิตนะคะ ทั้งสภาพเศรษฐกิจนะคะทั้งเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นโรคระบาดที่เข้ามา แล้วก็ โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพทางด้านพวกเศรษฐกิจอะไรพวกนี้มีผลกับการคิดมากนะคะหรือแม้กระทั่งบางคนที่ ไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นอาจจะมีปัญหาทางด้านครอบครัวเรื่องความรักอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เวลาเกิดปัญหาพวกนี้นะคะจิตมันจะคิดเยอะคิดมากแล้วไม่สามารถหยุดความคิดได้นะคะ แม่อาร์ตจะพูดตามหลักการพระพุทธเจ้าท่านสอนก่อนนะคะเวลาที่เราคิดมากเนี่ยพระตถาคตค่ะท่านตรัสให้เรา ปฏิบัติตามนะคะก็คือการทำสมถะนะคะสมถะก็คือ การนั่งสมาธินั่นแหละค่ะการนั่งสมาธิเนี่ยมันจะสามารถทำให้เรา หยุดความคิดความฟุ้งซ่านเนี่ยมาอยู่กับกายนะคะกายในที่นี้เวลาเรานั่งสมาธิมันก็คือการที่เราอยู่กับลมหายใจเข้าออกนะคะเวลามันมีความคิดไปเราก็ดึงกลับมาที่ลมนะคะแต่ถ้ากายในทางของการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันก็คือการที่เราฝึกอยู่กับอิริยาบถการยืนเดินนั่งนอนของเราในขณะที่เคลื่อนไหวเวลาที่เราคิดอะไรไปนอกเหนือจากสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเราก็ดึงมันกลับมาโฟกัสในเฉพาะในสิ่งที่ทำมันก็จะทำให้เราเนี่ยลดอาการคิดมากลดอาการฟุ้งซ่านตรงนั้นได้นะคะ ถ้าเป็นมากๆแม่อาร์ตก็แนะนำว่าให้ทำสมาธิ สมาธิก็คือที่เรียกว่าสมถะนะคะ สมถะเนี่ยจะเป็นเหตุทำให้ถ้าเราฝึกมากๆนะคะนั่งสมาธิมากๆเนี่ยตัวราคะค่ะมันจะดับได้นะคะมันจะลดลงแล้วถ้าแถมว่าถ้าเรานั่งสมาธิแล้วนะคะเราสามารถพิจารณาความไม่เที่ยง ของจิตที่มันไปคิดมากแล้วมันก็ดับหรือดึงกลับมาที่ลมได้เราเห็น ว่าจิตอ่ะมันเกิดขึ้นนะคะมันไปแล้วมันก็กลับมาได้อย่างเงี้ยมันก็จะพลิกเป็นมุมของวิปัสสนานะคะก็คือการเห็นได้ด้วยปัญญาคือการเห็นเกิดดับนะคะ ตัววิปัสสนาเนี้ยยิ่งสุดยอดเลยถ้าเราเห็นจนถี่นะคะจนทำให้เราเลิกยึดมั่นถือมั่นกับตัวขันธ์ห้าได้อะค่ะคือเห็นความไม่เที่ยงจนเราเบื่อหน่ายคลายกำหนัดจนเราเห็นแล้วว่า ตัวขันธ์ห้ามันไม่ใช่เราเมื่อไหร่เนี่ย ตัวนี้ก็สามารถเป็นตัวที่สามารถทำให้เราออกจากโลกสมมุตินี้ได้เลยก็คือสามารถละอวิชชาได้นะคะตัว ทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาเนี่ยมีคุณูปการมากนะคะในการออกจากสังสารวัฏในการหลุดพ้นค่ะก็เดี๋ยวลองทำวิธีนี้ดูค่ะค่ะ